สวัสดีครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ ส่วนพี่สบายดีสบายดีใช่แล้วนะครับ วันนี้นะพี่ก็จะมารีวิวรหัสที่พี่จะแจกภายใน stream วันเสาร์อาทิตย์นี้นะครับ ใช่แล้วนะครับ รหัสนี้เลยนะครับ อีกรหัสหนึ่งเป็นรหัสไก่ไม่ตันนะครับไก่พิการใช่เขาเรียกว่าไก่พิการยังไม่ตันนะพี่ก็จะแจกรหัสนั้นแล้วก็แจกรหัสนี้นะครับมา เรามาดูของต่างๆกันดีกว่าภายในเกมนะครับ ก่อนอื่นเราก็ขอดูตรงนี้เลยนะครับ fragment มี ห้าพัน นะครับ แล้วก็มีเงินสองล้านห้านะครับผมก็แล้วก็มีซูเปอร์โฮเมนปึ๊บ มีซูเปอร์โฮเมนใช่นะครับมาร์หกร้อยด้วยนะครับผมทุกหมัดมีหมดเลยนะครับผมสามารถเล่นได้ทุกหมัดเลยนะครับ แล้วก็มี item item มีบิเซนโตนะครับผมแล้วก็มีดาบของบิ๊กมัมดาบคอฟฟินดี้แล้วก็ดาบของโลกสองบอสความมืดใช่แล้วนะครับ อันนี้ แล้วก็มีดาบของแชงคูดนะครับนี่ดาบเซเบอร์นะครับ แล้วก็มีซังไดคิเทสึ ยามะนี่ ยามะสามร้อยห้าสิบของโอเด้ง ใช้ได้ทุก skill จริงนะครับ อันนี้สายตอนนี้สายคือสายผลนะครับ สายผล สายผลสองพันสี่ตันเลยนะครับผมก็มีดาบประมาณนี้นะครับ แล้วก็ไปดูส่วนของ ธนูนะครับ นี่ธนูมีปืนด้วยมีปืนด้วยนะครับ แล้วก็มีคาบูชะใช่ เรามีเรามีคาบูชะต่อไปนะครับหมวกนะครับก็มีนี่ของหมวกนะครับ มีผ้าคลุมของคาตาคุริด้วยนะครับผมก็ตึงๆกันเลยนะครับ แล้วก็มีของต่างๆ เอาไว้ตีอาวุธอีกมากมายเลยนะครับผม ก็ใช่แล้วล่ะครับ ก็มีประมาณนี้เลยนะครับผมนี่ก็มีไอก้อนไฟด้วยนะครับ แล้วก็มีช็อกโกแลตนะครับ แล้วก็มีเกล็ดของมังกรนะครับผมนี่เกล็ดมังกรมีหกอันนะครับ ตอนนี้ทำไมมันมีน้อยนะครับ เพราะว่าเอาไปทำหมัดซูเปอร์โฮเมนใช่ไหมครับ ใช่นะแล้วก็มีกระดูกนะครับเซอร์ไพรส์ตรงกระดูก สามพันแปดร้อย นะครับ เยอะมากนะครับ ไม่ใช่น้อยๆนะก็มีเมือกเขียวด้วย แล้วก็เมือกม่วง ใช่นะครับ เมือกม่วงนี่ แล้วก็มีฐานด้วยไปขุดฐานที่ไหนมาก็ไม่รู้ เออ ส่วนของดาบก็ รีวิวไปแล้วใช่ไหมเออ มาแล้วก็เสือนะครับ นี่ผลเสือสามารถ เล่นได้เลยนะครับผมสามร้อยเจ็ดสิบ mastery รัวๆเลยนะครับผมก็สามารถตีได้เลยใช่นะครับ ก็ไปแบบนัวเนียนีปานได้เลยเออเต็มคาราเบลเลยแหละ ใช่เราแปล พี วี พี ได้เลยนะครับ นี่หวานเจี๊ยบ <laughs> ไม่ใช่ละอันนี้ไม่ใช่ละอันนี้ดู TikTok เกินไป ใช่แล้วก็ถ้าไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ บาย